สัมพันธ์กับพี่น้องนะครับ คือกรณีการจับกุม ลักรถจักรยานยนต์ในพื้นที่นะครับ สืบเนื่องนะครับเคสนี้นะครับเป็นการสืบเนื่องมาจากว่าของงานป้องกันปราบปรามนะครับสายตรวจนะครับเมื่อคืนนี้ตามนโยบายของผู้บัญชาการนะครับในการออกตรวจพื้นที่นะครับ จนไปพบกับผู้ต้องสงสัยนะครับ ก็คือเบื้องต้นนะครับ งานสายตรวจเนี่ยออกตรวจช่วงมานะครับ ก็ไปพบตัวผู้ต้องหานะครับ คือในแบงค์อายุ 36 ปีนะครับขับรถจักรยานยนต์นะครับ มาบริเวณถนนซ่อมสร้างนะครับ
ถนนรังสิตปทุม
ตามถนนรังสิตปทุมนะครับ จากนั้นก็พบเจ้าที่สายตรวจนะครับ ขับออกตรวจในพื้นที่นะครับด้วยไหวพริบปฏิภาณนะครับจึงได้มีการเรียกตรวจนะครับ เดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวให้สายตรวจลองพูดเลยครับว่าเจอยังไงครับ
ตรวจในพื้นที่เส้นทางถนนรังสิตปทุมครับ จอดป้องกันเหตุบริเวณปั๊มบางจากปากซอยสุขี2พบผู้ต้องหา ขับรถจักรยานยนต์ฟีโน่สีชมพูผ่านมาลักษณะต้องสงสัย ผิดปกติจึงได้ขับรถติดตามแล้วก็เรียกตรวจค้นได้บริเวณหน้าศูนย์วิศวกรรมการเกษตร ตรวจพบเบื้องต้นเป็นยาเสพติดยาบ้า2 เม็ด จึงได้นำตัวมาที่สภ.ปากคลองรังสิตทำการบันทึกจับกุมตรวจสอบรถจักรยานยนต์เบื้องต้นว่า มีชื่อที่ไม่ตรง
ที่คันหนึ่งนะครับเอาไปขายที่อยุธยานะครับแล้วก็คันที่สองเนี่ย พบที่ ขับไปสระแก้วแล้วโดนตรวจยึดที่สระแก้วเหมือนกันที่สามเลยกลางคืนเลยคืนปุ๊บลักมาปุ๊บที่รวบจับยาเลย
ก็คนร้ายก่อเหตุเสร็จก็มาโดนสายตรวจจับก่อนในเรื่องยาเสพติดและส่งขยายผลมาให้สืบสวนนะครับ จนเราไปประสานผู้เสียหายมาแจ้งความตอนเช้าจึงทราบว่ารถตัวเองหายนะครับเราไปประสานเสร็จผู้เสียหายก็มาติดต่อแจ้งความนะครับในคันแรกเรายึดได้เลยนะครับยึดได้จากของงานป้องกันปราบปรามส่วนกรณีที่สอบถามว่าคันที่ขายที่เมืองปทุมถูกไหมฮะที่ยึดได้ที่สภ.เมืองปทุมเนี่ยคือผู้ต้องหาเนี่ยเมื่อได้รถไปแล้วเนี่ยได้ขับตระเวนแล้วไปขายตามร้านนะครับร้านซ่อมแอร์ไม่ได้รู้จักเขานะก็ไปเสนอขายคันละพัน ว่าเสนอคันละพันเนี่ยตัวของคนที่รับซื้อเนี่ยรู้สึกว่าไม่โอเคเพราะมันถูกเกินก็เลยพาผู้ต้องหาเข้าโรงพักเลยเมืองปทุมว่าไปตรวจยึดจากเจ้าที่จังหวะนั้นตัวนี้ก็อาศัยช่วงจังหวะนั้นถอยออกมาก่อนแล้วก็หลบหนีออกมาก่อนครับ สภาพเขาเนี่ยก่อเหตุคนเดียวตลอดนะครับแล้วหลักการก่อเหตุคือการเดินใช้การเดินเท้าเลยนะครับโดยจะมีการนั่งบ้านเขาได้อยู่ในพื้นที่สามโคกนะครับนั่งรถเมล์มาลงในพื้นที่ชุมชนต่างๆในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นสวนพริกหรือป่าคลองพอลงเสร็จก็จะเดินตระเวนตามเส้นทางถนนไปเจอรถที่จอดอยู่ข้างทางถ้าคันไหนไม่ล็อกคอหรือเสียบกุญแจคาเนี่ยเอาเลยนะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นรถสภาพเก่านะไม่ใช่รถสภาพใหม่ไม่มีกลุ่มแก๊งส่วนการขายจะขายแบบทั่วไปเลยเจอใครพอมีแรงซื้อร้านของเก่าเขาก็ขายนะครับเอาเกี่ยวเรื่องของการเสพยาเสพติดนะครับติดคุกมาแล้วประมาณ8เคสนะครับในที่ผ่านมาทั้งพื้นที่ปทุมธานีและพื้นที่จังหวัดนครนายกครับ เตือนประชาชนโดยทั่วไปนะครับกรณีรถทุกวันนี้ครับอย่าไปมองแค่ว่ารถใหม่คนร้ายจะขโมยไม่ใช่ เก่าใหม่เอาหมดนะครับส่วนของคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยคือเน้นอะไรฮะหนึ่งไม่ล็อกคอสองกุญแจคาสภาพเก่าเขาไม่สน แล้วชี้รถ ลงมาข้างล่างเลยข้างล่างโอเค ยืนข้างล่างครับโอเคนะครับขออนุญาตใครของเราใครถ่ายรูปหน่อยไหม ถ่ายรูปด้วย รถคันนี้เมื่อคืนเอามาเมื่อคืนใช่ไหม เมื่อคืนรถเขาจอดยังไง
คือรถจอดอยู่ที่ร้านครับ
อะไรนะ
จอดอยู่ที่ร้านครับแล้ว กุญแจ
คากุญแจไว้
ครับ
เราเอาออกมาเลย
ครับ
ไปชาร์จที่ไหนล่ะ
ที่ร้านครับชาร์จแบต
แล้วไปบอกเขาว่าไง
เขาก็ชาร์จแบต
บอกว่าชาร์จแบตนะครับแล้วเสร็จ
ครับแต่ไฟไม่ขึ้น
เสร็จแล้วก็ขับรถไฟออกมาเลย
ครับขับรถมอเตอร์ไซค์มา
แล้วไปเอายาไหนมาเสพ
ยาผมก็ ซื้อมาจากเพื่อนครับ
ไอ้คันนี้อ่ะเอาจากไหนมาจำได้ไหม ตรงไหน
น่าจะเป็น ตรงแถวเนี้ย
ตรงแถวนี้
ครับ
คันนี้ล็อกคอไหม
คันนี้ไม่ล็อกคอครับ
แล้วเข็นลงมาเลย
ครับ
แล้วเข็นแล้วไปไหนต่อ
เอาไป ทำสายตรงแล้วก็
เอาไปขาย
อันนี้ ไม่ดี
รู้ไหมมันผิดอ่ะ
รู้ครับ
อยากจะฝากให้ผู้อื่นเขาเป็นตัวอย่างไหม
ครับ ก็ขอโทษสังคมด้วยนะครับก็น้องๆเยาวชนที่ดูอยู่นะครับก็อย่าทำตามนะครับนะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับครับ
ที่อุตส่าห์พาทีมงานตามให้ ขอบคุณค่ะ
พี่ครับ ที่ ที่ตำรวจเขาเจอรถตรงเนี้ยแล้วไปแจ้งไปดีใจไหมฮะ
ดีใจมากเลยค่ะที่ก็ไม่คิดว่าจะได้นะคะ
ฮะ